ผับสตรีทอยู่ใจกลางเมืองเสียมเรียบ เป็นที่เที่ยวกลางคืน มีร้านอาหารและแหล่ง entertain มากมาย เหมือนถนนข้าวสารบ้านเราค่ะ เรามาแวะทานอาหารเย็นและเดินเล่นกันค่ะ เมนูยอดฮิตหมูกระทะ ตกคนละประมาณ เก้า เหรียญค่ะ ที่นี่เบียร์ถูกมากนะคะ ตกประมาณครึ่งเหรียญหรือ สิบเจ็ด บาทค่ะ มีสปาปลาต่อเท้า สาม เหรียญค่ะ เราจะเห็นร้านขายไอศครีมผัดเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ ราคาถ้วยละ สองจุดห้า เหรียญ หรือประมาณ แปดสิบห้า บาทค่ะ เราลองสั่งรสมะม่วงมาทานกันค่ะ ไอศครีมมะม่วงค่ะ มาชิมกัน อร่อยมาก yes เราเดินเที่ยวต่อแล้วลองชิมสตรีทฟู้ดกันค่ะ
The baseline.
อันนี้เป็นกุยช่ายนะคะ เราจะลองซื้อเหมือนบ้านเราไหม สองชิ้นหนึ่งดอลค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู อร่อยอ่ะ ทริปนี้เราเลือกพักสองโรงแรม ใกล้กับผับสตรีททั้งคู่ค่ะ เพื่อสะดวกในการเดินทาง สองบรรยากาศเลยนะคะ โรงแรมแรกโรงแรมโซมาเทวีค่ะ โรงแรมริงบูติกโฮเทลสไตล์รีสอร์ทค่ะ เราจะมาแนะนำ driver ทริปนี้นะคะ ชื่อคุณคา น่ารักมากเลยค่ะ You can say hello.
สวัสดีครับ
นะคะสำหรับ Facebook ที่ติดต่อคุณคานะคะ แล้วก็ราคาขึ้นไว้ด้านล่างแล้วค่ะ ทริปหน้าจะไปเที่ยวเมืองเหนือกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ